ช่วยกันร้องด้วยนะฮะ ร้องได้ช่วยกันนะครับผมเลือกเพลงแมนๆมาให้ทุกคนเลยนะ
ต่อให้ระยะทางไกลเท่าไร ก็ไม่อาจขวางทางของหัวใจ ต่อให้ฟ้าที่ดูกว้างใหญ่ รักกว้างกว่านั้น คำว่ารักไม่เคยแพ้ ใด ถ้าทั้งสองหัวใจยังเคียงข้างกันรักที่จบลง คงแค่เพียงเพราะรักกันยังไม่มากพอ สิ่งเดียวที่ฉันจะยอมแพ้ไปก็คือเธอนั้นไม่ต้องการ ถ้าเธอยังรักกันฉันไม่มีวันจะเป็นหัวใจ ตราบใดที่เธอยังรักฉันก็จะรักแค่เธอ คำว่ารักของฉันนั้นมีเอาไว้ให้เธอเหมือนชะตาชีวิตที่ขีดให้เราพบเจอจะรอเธอไว้ให้นานเท่านานฟ้าหรือดินจะขวางรักเราจะข้ามผ่านไป ไกลแสนไกลเท่าไรหัวใจเราใกล้กว่านั้นแม้ว่าคนทั้งโลกไม่อยากให้เรารักกันแต่ฉันเชื่อว่ารักแท้ไม่แพ้ สิ่งใด ก็ทุกที่หัวใจ ฉันมีเธอ ไม่ว่าเราต้องเจอเรื่องใดๆแค่จับมือ
จับมือ
เท่านั้น
รู้สึกไหม
สิ่งเดียวที่ฉันจะ ก็คือเธอนั้นไม่ต้องการ ถ้าเธอยังรักกันฉันไม่มีวัน จะเป็นหัวใจ ตราบใดที่เธอยังรักฉันก็จะรักแค่เธอ คำว่ารักของฉันนั้นมีเอาไว้ให้เธอ แม้ชะตาชีวิตที่เคยเราพบเจอจะรอเธอไว้ให้นานเท่านานฟ้าหรือดินจะขวางรักเราจะข้ามผ่านไป ไกลแสนไกลเท่าไรหัวใจเราใกล้กว่านั้นแม้ว่าคนทั้งโลกไม่อยากให้เรารักกันแต่ฉันเชื่อว่ารักแท้ไม่แพ้ สิ่งใด ฟ้าหรือดินจะขวางรักเราจะข้ามผ่านไป ไกลแสนไกลเท่าไรหัวใจเราใกล้กว่านั้นแม้ว่าคนทั้งโลกไม่อยากให้เรารักกั แต่ฉันเชื่อว่ารักเธอไม่แพ้ สิ่งใด
ปล่อยให้หน้าที่นักร้องนำเป็นของผมนะ <laughs> ขอบคุณที่ร้องตามนะวันนี้เลือกเพลงแมสมาเต็มเลยนะหวังว่าทุกคนจะร้องได้กันหมดเลยนะ นะฮะ รักแท้จากนุนิวนะครับผม ขอบคุณครับอันนี้อยากเช็คประชากรมากๆเลยเป็นคนส่วนใหญ่ที่เป็นคนไทยหรือเปล่าตรงนี้คนไทยไหมคนไทยใช่ไหม คนไทยกันใช่ไหมว่าคนนี้หน้าแบบ อินเตอร์มากเลย <laughs> แต่หลายๆคนไม่ใช่คนไทยเนาะก็ ผมไม่รู้จะสวัสดีเขาไงฮัลโหลสวัสดีครับ ก็ เนี่ย你好你好我会说中国文一点点 <laughs> ไม่รู้แต่เขาเข้าใจนะ ผมไม่เข้าใจ นี่ฮะครับผมอุ้ยขอบคุณครับตรงนู้นมีอีก4 ซองไหม หารกันแล้วนะเมื่อกี้ ขอบคุณครับ <laughs> เมื่อกี้แอบเห็นใช่ไหม ขอบคุณครับ <laughs> มี2อย่างเหมือนกันเลย ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ โบนี่ขายได้เท่าไหร่ โบนี่ดูแพงนะ ผมขออนุญาตวางก่อนได้ไหมครับ ไปเพลงต่อไปกันเลยนะกันนะน่าจะเป็นเพลงที่ทุกคนน่าจะรู้จักนะครับผม คนจีนก็น่าจะรู้จักนะ ผมคิดว่าคน มาเพลงต่อไปกันเลยนะครับ知道吗？
No ที่ฉันรู้สึก ที่ฉันเป็นอยู่ใครจะรู้ฉันต้องตั้งใจเท่าไร ก็ฉันไม่มีสักสิ่งไหน ดีพอให้ฉันได้อยู่ใกล้เธอ ที่ไม่พูดไม่ได้แปลว่าไม่รัก ที่แอบรักไม่ได้แปลว่าไม่รู้สึกอะไรแต่เธอลองมองดวงตาแปลภาษาของดวงใจ เธอคงเข้าใจกันสักวัน เป็นได้ไหม ถ้ามีใครสักคนรักเธอหมดหัวใจ ถ้าเขาไม่ใช่คนที่เธอฝันไว้ ไม่ได้ดีสักเท่าไรไม่ใช่ใครคนที่คู่ควรรักเธอ เป็ ได้ไหม หากเขาพูดไป เธอทำอะไรให้เธอรู้ เป็นได้ไหม หากเขาซ่อนไว้ไม่ไหว อย่าถือสาได้ไหม แค่สายตามันบอกว่ารักเธอ ฉันที่ฉัน ขอพัดลมหน่อยได้ไหม มันร้อนอ่ะ ที่ไม่พูดไม่ได้แปลว่าไม่รัก ที่แอบรักไม่ได้แปลว่าไม่รู้สึกอะไร เธอลองมองดวงตาแปลภาษาของดวงใจ เธอคงเข้าใจกันสักวันเป็นไปไหม ถ้ามีใครสักคนรักเธอหมดหัวใจ ถ้าเขาไม่ใช่คนที่เธอเคยฝันไว้ ไม่ได้ดีสักเท่าไรไม่ใช่ใครคนที่คู่ควรรักเธอ เป็นไปไหม หากเขาเผลอไป เพื่อสายได้ไหมแค่สายตามันบอกว่ารักเธอ ถ้าเขาซ่อนไว้ไม่ไหว อย่าถือสาได้ไหมแค่สายตามันบอกว่ารักเธอ ถ้าวันหนึ่งเธอเคยรู้ ถ้าฉันห้ามไม่ไหว ถ้าวันนั้นเขาเพ้อไปเก็บความรักไว้ข้างใน เธออย่ากอดกันเลยได้ไหม ใช่เป็นได้ไหม ถ้ามีใครสักคนรักเธอหมดหัวใจ ถ้าเขาไม่ใช่คนที่เธอเคยฝันไว้ ไม่ได้ดีสักเท่าไรไม่ใช่ใครคนที่คู่ควรรักเธอ เป็นได้ไหม หากเขาเพ้อไป อย่าถือสาได้ไหมแค่สายตามันบอก หากเขาซ่อนไม่ไหว อย่าถือสาได้ไหมถูกแล้วใช่ไหมแต่สายตามันบอกว่า รักเธอ ฉันที่ฉัน
ถามด้วย มีใครมีน้ำไหมครับ อยากอาบน้ำจังเลยตอนนี้ อุ้ยขอบคุณครับ ได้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  เอาไปทำอะไร ร้อนภาษาจีนว่าไงนะ It's hot yeah <laughs> มันร้อนมากเลยนะครับ ตอนแรกคิดว่าแบบเล่นในห้าง แต่ว่าพอพี่ทีมงานคิดว่า นี่ชินจังมานะ เขาก็เลยว่า เขาเริ่มแบบว่าให้ช่างมาแต่งหน้าใหม่แล้ว แต่ว่ายังได้ทุกคนไหวเนาะ ทุกคนไหวเนาะ ยังไหวเนาะ ผมก็ไหวนะ <laughs> งั้นอะ ไหวแล้วกัน <laughs> อีกเพลงสุดท้ายนะครับ อีกเพลงสุดท้าย เพลงสุดท้ายแล้วนะฮะ น่าจะร้องกันได้เนาะ เพลงเลฟ คิดถึงจังมาหาหน่อยนะฮะ ของพี่โอ๊ตปราโมทย์นะ รู้จักใช่ไหม ร้องได้ใช่ไหม ร้องได้นะ ร้องได้นะ
ฮัลโหลคืนนี้ทำอะไรอยู่อยู่กับใครที่ไหนคุยได้เปล่าไม่ได้เจอกันนานก็อยากทักทายได้ยินเสียงเธอก็เท่านั้นฮัลโหลคืนนี้เธอว่างเปล่าเพื่อนเธอได้ชวนไปไหนเปล่าก็รอไม่ได้เจอกันตั้งนานนัดเจอกันหน่อยไหมเอาจริงจริงไม่ยอมขออะไรทนไม่ไหวสุดท้ายต้องบอกเธอ ก็กำลังคิดถึง แค่อยากโทรมาหา อยากจะมีเวลาแค่เธอลำพังอย่างที่เคยเคยแค่กอดกันเท่านั้น ไม่ได้คิดจะทำอะไรอะไรที่มันเกินเลย ก็มันคิดถึงเธอจังมาหาหน่อย นี่ถ้าเธอไม่ชอบเสียงดังไปเป็นดู Netflix ของฉันเปล่าชิวๆจิบไวน์กันยาวๆฉันเตรียมให้เธอไปหมดแล้วนานแล้วที่ไม่มาพบกันของฉันอยู่ไหนจำได้เปล่าที่เดิมที่เต็มไปด้วยเรื่องราวของเราในวันนั้นเอาที่จริงไม่ยอมขอมือไปทนไม่ไหวสุดท้ายต้องบอกเธอช่วยกัน ก็กำลังคิดถึงแค่อยากโทรมาหา อยากจะมีเวลาแค่เธอลำพังอย่างที่เคยเคยแค่กอดกันเท่านั้น ไม่ได้คิดจะทำอะไรอะไรที่มันเกินเลย ก็มัน คิดถึงเธอจัง มาหาหน่อย
น่าจะท่อนสุดท้ายแล้วนะฮะถ้าใครร้องได้ช่วยกันร้อง ผมเหงามากเลยตอนนี้ เราสุดท้ายนะฮะ
ก็มันคิดถึงแค่อยากโทรมาหา อยากจะมีเวลาแค่เธอลำพังอย่างที่เคยแค่กอดกันเท่านั้น ไม่ได้คิดจะทำอะไรอะไรที่มันเกินเลย ก็มันคิดถึงเธอจัง คิดถึงแค่อยากโทรมาหา อยากจะมีเวลาแค่เธอลำพังอย่างที่เคยแค่กอดกันเท่านั้น ไม่ได้คิดจะทำอะไรอะไรที่มันเกินเลย แค่คิดถึงเธอจัง มาหาหน่อย
แต่ถ้าใครคิดถึงชินจังขอเสียงหน่อย เฮ้ย ชินจัง
พี่ตา
ไปว่ายน้ำเหรอเนี่ย โอ้ชุ่มเชียว
ฝนมันตกเมื่อกี้
ฝนตกฝนตกหลังคาลูกแม่ขอทิชชู่ให้น้องหน่อยได้ไหมเอางี้ให้พี่ๆพาทิชชู่ขึ้นมาเนี่ย
นะใช่ใช่ ฮะ
พี่ๆของคุณสองคน
อ๋อโอเคได้
ที่คุณคิดว่าคุณมาคนเดียวใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่เลย ผมร้องผมอยู่คนเดียวเลยเมื่อกี้
นอกจากชินจังแล้วขอเสียงปรบมือต้อนรับปังปอนอาติส เอาเต็กที่ อ้าวโอ้ไอเรานึกว่าจะมี moment
เดี๋ยวไม่ใช่
ดูพี่น้องเขาเล่นกัน
หา อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวก่อน
นะ
เดี๋ยวก่อนพี่
เอาเลยโอ้
อุ้ย
แหม คนอะไรซับหน้าให้ด้วยทิชชู่ทั้งกล่องเลย
กลัวน้องร้อนกลัวน้องร้อน
แม่ กลัวน้องร้อนนะฮะอุ้ยทิชชู่สีสวยจังเลย
ไม่ใช่อันนี้ไม่ซับด้วย
อันนี้เอามาซับหน้าเหรอฮะ
ไม่ใช่
ซับหน้านะซับหน้าซับหน้าตรงกลางตรงกลางอันนี้ support นะ
เก็บไว้ก่อน อันนี้เรียก support
น่ารักตรงกลางทางนู้นทางนู้นทางนู้น
กลับไหมฮะ
อาทิตย์ไปช่วยน้องถือหน่อยอาทิตย์
อุ้ย อ่ะถือ
เอาผมเข้าใจว่าแก๊งนี้
ขอบคุณครับ
ไม่ได้มาเชียร์ชินจังนะเนี่ย
ไม่ใช่เขาถือเฉยๆ 20 คนนี้20คนนี้20คนนี้20วันนี้1,000ได้ทุกคนเลย
เขาถือเฉยอ๋อเรียกว่าฝากมาถือ เออเอ้ย ระวังล้มนะคะระวังล้ม
ขอบคุณครับ
เอามาอีกมาอีกมาอีก
อย่าดึงนะฮะอย่าดึงศิลปินนะครับ
ครับเอา เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย อันนี้กาดเหรอเนี่ย
กาดครับกาด
กาด
อาชีพใหม่ครับ
ใหม่อ๋อเป็นคนช่วยยกของนะฮะเป็น stage นะฮะ เอาอีกเอาอีกสรุปไม่มีอะไรของชินจังเลยนะฮะ หันมาทีหายนะฮะ
ดีครับ ฟังนะ ถ้าทำขนาดนี้แล้ว
เออ
พี่ไม่ได้อะไรอ่ะ พี่โกน
ซับหน้าก็แล้ว
หยอกหยอกหยอก
แบกให้ก็แล้วอะละ
เป็นทุกอย่างให้แล้ว
แล้วก็ลงเวทีแล้วนะฮะ
พี่ชายที่ดี
พี่ใส่ที่ดี
แล้วก็กลับบ้านไปด้วยแล้ว
กลับบ้านแล้วนะฮะเฮ้ยเขามีรูปแปะมาด้วยจริงจัง
ฮะ
มีรูปแปะมาด้วยนะ ตรงนั้นน่ะ
ใช่จะได้รู้ว่าของใครไงจะได้ไม่มั่ว
จะได้รู้ของใคร
ผมจะได้อุ่นใจด้วย
ซับหน้าก่อนเรา โอ้โห ไหลย้อยเลยนะฮะ
เหมือนอาบน้ำอ่ะ
แต่นี่คือหลักฐานความเต็มที่ของพวกคุณ ตรงกลางตรงกลางตรงกลางด้านหน้านิดนึงหลายคนติดตามไปดูพวกเราเกือบทุกที่เนาะแต่วันนี้ผมเชื่อว่าก็มีอีกหลายคนที่แบบเพิ่งมาเจอวันแรกสวัสดีครับ อันนี้ก็ให้ใครครับชินจัง อ้าวไม่ปล่อยด้วยนะจะยกให้ไม่เอาด้วยนะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับน่ารักมาก
โอเค
เอาอันนี้ก็ด้วย
อ้าว
เต็ม
ขอได้ไหมนะเนี่ย
เมลอนนี่เมลอนเมลอนเลย
เฮ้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 
เมลอนนี่เมลอนเมลอนเลย
มันมีอะไรข้างในไหม
สวัสดีนะครับ
มีครับมีเมลอนของแท้
ของแท้นะฮะของแท้
ไม่ใช่พิสูจน์ได้จริงจังเอาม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 าเลย
99 ผม สู้เขาสู้เขาสู้เขาอะไรอ่ะ
สินค้าเข้าได้นะช่วงนี้
มีอีกไหม สิ่งนี่เข้าแล้วเนี่ยสองอัน
ช่วงนี้ว่าง
มีอีกไหมมีอีกไหมส่งมาส่งมา
มีไหมฮะ
ผมชอบมากตอนนี้แฟนๆชาวจีนนะงงเลยอ่ะมันเป็นพิธีกรรมอะไรหรือเปล่านะฮะนะขอบคุณนะฮะอันนี้มาเชียร์ชินจังไหนให้มาเชียร์ปังปอนอยู่ไหนอ่ะ
นี่ฮาวนี่ฮาว
คนเชียร์อาร์ติสอยู่ไหนคนเชียร์อาร์ติส
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เราต้องสามัคคีกันแบบนี้
ถูกต้อง
นะฮะนะ
ใครมาเชียร์พี่พัตโตะบ้างพี่พัตโตะพี่พัตโตะ
เอาให้เลย
ไม่ใช่ดิ
เฮ้ยแล้วผมชอบภาพนี้มากเลยอ่ะ ถือเมลอนมัน
เป็นมิติใหม่นะครับ
มิติใหม่นะ
ได้
ชอบมากแต่ขอบคุณจริงๆผมไว้ใจเสมอว่ามีพวกคุณมา
ขอบคุณเช่นกันครับ
นะ ไม่ว่าจะเป็นแบบพวกคุณหรือจะเป็นแซมหรือใครสลับกันมาสนุก
ขอบคุณ
ใช่
ตลอดและ FC พวกคุณน่ารักทุกครั้งทุกคนจริงๆ
ขอบคุณครับ
เอางี้
ใช่จริงครับจริง
วัน ทริปเนี่ยเป็นทริปสุดท้ายของวันสร้างสุขในปีนี้นะในไตรมาสนี้นะ
ครับ
อาจจะเจอกันครั้งหน้าไหมไม่รู้รู้แต่ว่าวันเนี้ย
อ่า
หลายคนตามพวกเราไปทุกที่เลยอ่ะเรามาดึงดราม่านิดนึง
อ่า
ซึ้งๆอยากบอกอะไรพวกเขา
ขอซาวได้ไหม
เริ่มจากขอซาแบบ
มีไหมมีไหม
ซึ้งๆเลยซึ้งๆเลยตะเกียกตะกายอะไรเงี้ย
อ่า
โอ้ หาไม่ทัน
ไม่ทัน
หาไม่ทัน
ไม่ทัน
อาร์ติสก่อนเลยอ่ะ
ก็
โอ้เริ่มจากสูดน้ำมูก
ผู้ชายคนนี้
ตื่นมาตอน
คือ
มันแบบพี่
ครับ อันนี้ไอจริง ยังไงต่อ
หลอนเหรอ
จบที่ร้อน
ก็จริงๆที่พี่พระโต
เปลี่ยนเสียงครับ
พูดนั่นแหละครับหมายถึงว่าแฟนคลับน่ารักมากจริงๆเพราะว่าตามเราไปทุกๆจังหวัดทุกๆอีเวนท์ที่เราไปเลยนะครับเพราะว่า
มองพวกเขามองพวกเขา
ก็ขอบคุณนะครับที่
เขินเขิน
ตามไปเชียร์แล้วก็ให้กำลังใจตลอดนะครับคือเพราะว่ากำลังใจดีๆนี่แหละครับที่ทำให้เรามีพลังในการมอบความสุขให้กับทุกคนแบบนี้นะครับหวังว่าทุกคนจะได้รับความสุขอย่างเต็มอิ่มแล้วก็อยู่ด้วยกันอยู่ support กันแบบนี้รับความสุขแลกความสุขกันแบบนี้ไปตลอดนะครับขอบคุณมากๆครับ
อาร์ติสครับผม เห็นไหม เขาดราม่าเขาก็ดราม่า
เอาดราม่าได้
นี่ สุดยอดสุดยอดตาคุณแล้ว ชินจังเตรียมตัวไว้นะ
ใช่ครับ
คุณต้อง
ปากสั่นเลยตอนนี้
รู้สึกดีใจ
โทษนะยังไงก็ไม่ดราม่าถ้ามีเมลอนเป็นภาพที่
คือถือเมลอนไปด้วยแล้วก็ดราม่าไปด้วย
contrast มากๆเลยอาร์ติสถือให้โอ้ยน่ารักมากขอบคุณครับอาร์ติส
ก็จริงๆพวกปอนก็ไปมาหลายจังหวัดนะฮะก็กับวันสร้างสุขใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
ดีใจมากแบบแฟนคลับตามไปทุกที่เลย
พูดเหมือนพี่พูดเลยเมื่อกี้
ใช่
อะไรจะซึ้งแล้ว
ดีใจมากที่แบบทุกคนแบบตามไปอบอุ่นกันมากเลยแล้วก็ ปอนสนุกมาก แล้วก็แบบทุกคนแบบ ส่งความสุขให้กับปอนอ่ะ แบบปอนก็อยากแบบ ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ขอบคุณคนที่ตามไปตลอดด้วยแล้วก็ขอบคุณที่เพิ่งตามด้วยนะครับก็ขอบคุณทุกคนมากจริงๆครับ
ปังปอนครับผม
พูดไม่ค่อยเก่งนะฮะ
ได้ นักปอน
ขอบคุณครับ
อันนั้นคือคลิปมือถืออะครับ อันใหญ่อย่างนี้เลยเหรอ
โอ้โห
สุดมาก
โกนแบบตะโกนมากนะครับ
ปังปอนแบบตะโกน
เครื่องอำนวยความสะดวกที่ไม่สะดวกเลย
แต่ของเขาเราอะ สุดท้ายจริงจัง เอาดราม่าเลยซึ้งเลย
ได้ ได้ได้ฮะ ก็อย่างที่รู้นะครับว่าถ้ามีคอนเสิร์ตมีนักร้องแต่ถ้าไม่มีคนที่มานั่งฟังเนี่ยที่พร้อมที่จะจอยไปกับเราที่สนุกไปกับเราเนี่ยมันทั้งคนร้องไม่สนุกเลยนะครับขอบคุณมากๆที่ตามไปทุกที่เลยไม่ว่าจะตามไปทุกรอบหรือว่านานๆครั้งหรือว่าแบบว่าว่างเมื่อไหร่ก็แวะมาอะไรอย่างเงี้ยขอบคุณทุกครั้งที่ตามมาให้กำลังใจพวกผมทุกคนเลยนะครับผมรวมถึงพี่มาโตะด้วยพี่มาโตะไปทุกวันมาก อยู่ทุกวันเลยใช่มาเป็นเพื่อนมาอยู่เป็นเพื่อนพี่มาโตะด้วยทุกวันเลย
ใช่ ขอบคุณมาก ขอบคุณครับ
ใช่ขอบคุณนะครับผมขอบคุณนะ
รู้สึกน้ำตาไหลท่วมหน้าเลยดูสิ เปียกเลยขอบคุณน้องๆด้วยขอบคุณน้องๆด้วย
แล้วที่สำคัญถ้าไม่มีพี่พัตโตะพวกเราก็แบบก็คงไม่โดดเด่นขนาดนี้
เออ
เฮ้ย
ก็ขอบคุณพี่พัตโตะด้วย
รวมพลังรวมพลังรวมพลังหนึ่งสองสามเอ้ย
ไม่
ไม่มีความสามัคคีแม้แต่นิดเดียวนะฮะถ่ายรูปรวมหน่อยดีกว่า
ได้ฮะได้
แต่วันนี้พิเศษมากเรามีอีกหนึ่งรุ่นพี่จากเดอะสตาร์มาถ่ายรูปกับเราก่อนด้วย เฮ้ยดีไหมดีไหม
ใครครับใครฮะ
ปรบมือต้อนรับพี่ตูมตามยุทธนาหน่อยครับผม
ออร่ามาเชีย
มาถ่ายรูปกันก่อนหนึ่งเซตเดี๋ยวเรามาคุยกับเขาอีกสักครั้งพี่ตูมตามยุทธนา
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เซอร์ไพรส์มาก
เชิญอยู่ตรงกลางเลย
พี่ตูมตามเดี๋ยวเราคุยอีกทีเราถ่ายรูปน้องๆก่อนดีไหมเราหันหลังนะเราหันหลังเราจะเห็นแฟนคลับของทุกคนเลย เราเหมารวมฮะทุกคนคือแฟนคลับของพวกเรานะฮะแชร์กันเรียกว่าแชร์กัน ขอบคุณพี่